นิทานเรื่อง ความสุขเล็กๆ ของเด็กบ้านนา เช้าวันหนึ่งในฤดูเกี่ยวข้าว ท้องนากว้างไกลสุดสายตาค่อยๆ ตื่นขึ้นพร้อมแสงแดดอ่อนๆ ที่ลอดผ่านหมอกบาง ลมหนาวพัดเอื่อย เอากลิ่นฟางข้าวแห้ง กลิ่นดิน และกลิ่นน้ำค้างลอยมาเบาๆ ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเริ่มลงแขกเกี่ยวข้าวตั้งแต่เช้า เสียงเคียวเกี่ยวต้นข้าวดังแกรกแกรกเป็นจังหวะสม่ำเสมอ สลับกับเสียงหัวเราะ เสียงคุยหยอก และเสียงเรียกกันไปมา บางคนก้มหน้าเกี่ยวข้าวอย่างตั้งใจ บางคนยืนมัดฟ่อนข้าว บางคนพักมือเช็ดเหงื่อแล้วคุยกันต่ออย่างออกรส ทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองดี และรู้ว่าต้องช่วยกันให้เสร็จก่อนแดดจะแรง ไกลๆคันนา เด็กๆที่ตามพ่อแม่มาก็เริ่มรวมตัวกันเองโดยอัตโนมัติ ไม่มีใครสั่ง ไม่มีใครนัด แค่เห็นหน้ากันก็ยิ้มให้กันแล้ว บางคนตัวสูงกว่าเพื่อน บางคนผอม บางคนผิวเข้มจากแดด บางคนตัวเล็กที่สุดในกลุ่ม แต่สำหรับเด็กแล้ว เรื่องพวกนั้นไม่สำคัญเลย สิ่งเดียวที่สำคัญคือ วันนี้เป็นวันที่ได้วิ่งเล่น ได้สน ได้อยู่ด้วยกันทั้งวัน เด็กๆเริ่มจากการวิ่งไล่กันบนคันนา เสียงเท้ากระทบโคลนดังแฉะแฉะ ใครวิ่งเร็วก็หัวเราะใส่เพื่อน ใครสะดุดล้มก็ลุกขึ้นมาปัดโคลนแล้วหัวเราะต่อ ไม่มีใครร้องไห้ ไม่มีใครโกรธ เพราะแค่ล้มบนคันนามันก็เป็นเรื่องธรรมดาเกินกว่าจะเก็บมาใส่ใจ พอวิ่งกันจนเริ่มเหนื่อย เด็กคนหนึ่งชี้ไปที่รูเล็กๆ ข้างคันนาแล้วพูดอย่างมั่นใจว่า ตรงนี้แหละ รูปูแน่ๆ เพื่อนอีกคนรีบก้มลงขุดทันที มือเล็กๆ จมลงไปในโคลนเย็นๆ ทุกคนยืนลุ้น บางคนยื่นหน้าเข้าไปใกล้ บางคนส่งเสียงเชียร์ พอมือดึงขึ้นมากลับมีแต่ดินเละๆติดเต็มมือ เสียงโห่ดังขึ้นพร้อมเสียงหัวเราะ เด็กคนนั้นทำหน้ามุ่ยอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะหัวเราะตามเพื่อนไปด้วย ยังไม่ทันหายขำ เด็กอีกคนก็ร้องเสียงดังว่า เจอแล้วจริงๆ คราวนี้ทุกคนกรูกันเข้าไปมุงดู บางคนยืนบนคันนา บางคนลุยลงไปในโคลน เด็กคนที่รีบเกินไปเท้าลื่นโคลน ล้มก้นจ้ำเบ้า เสื้อผ้าเปื้อนโคลนไปทั้งตัว เพื่อนๆหัวเราะกันลั่น แต่สุดท้ายก็ลื่นกันตามกันไปทีละคน จนไม่มีใครเหลือว่างให้ความสะอาดเลยสักคน โคลนเปื้อนแขน เปื้อนขา เปื้อนหน้า แต่ไม่มีใครบ่น เพราะยิ่งเลอะก็ยิ่งขำ แต่ดูเหมือนว่าวันนี้โชคจะไม่เข้าข้างเด็กๆสักเท่าไหร่ เพราะยังไม่มีวี่แววของปูนาเลยสักตัวเดียว เมื่อรู้ว่าหาปูไม่ได้ เด็กๆก็ไม่ยอมแพ้ ชวนกันไปหาปลาต่อในร่องน้ำตื้นๆใกล้คันนา เด็กบางคนกวนน้ำแรงๆจนน้ำขุ่น เด็กบางคนใช้ไม้เขี่ยๆไปมา บางคนทำท่าจะจับได้ แต่ข้อมือจุ่มลงไป ปลาก็ว่ายหนีหายไปหมด เหลือเพียงน้ำกระเซ็นใส่กัน เด็กคนหนึ่งตะโกนว่า ใครโดนน้ำสาดใส่ก่อนแพ้ เสียงหัวเราะดังแข่งกับเสียงน้ำ เด็กๆวิ่งไล่กันไปมาโดยไม่คิดอะไร เสื้อผ้าที่เปื้อนโคลนอยู่แล้วก็เปียกหนักเข้าไปอีก แต่ไม่มีใครสนใจ เพราะในตอนนั้นไม่มีอะไรสนุกไปกว่าการได้วิ่ง ได้สาดน้ำ และได้หัวเราะพร้อมกัน พอเห็นสภาพตัวเองที่เปื้อนจนแทบจำสีเดิมไม่ได้ เด็กคนหนึ่งพูดขึ้นว่า ไปเล่นน้ำล้างตัวกันเถอะ เด็กๆพากันวิ่งไปที่แอ่งน้ำตื้น กระโดดลงไปพร้อมกัน เสียงน้ำดังจ๋อมแจ๋ม แข่งกันว่าใครกระโดดเสียงดังที่สุด บางคนสาดน้ำใส่เพื่อน บางคนหลบไม่ทันจนเปียกไปทั้งหัว เสียงหัวเราะดังไม่หยุด จนกระทั่งจังหวะหนึ่ง เด็กที่ตัวเล็กที่สุดในกลุ่มลื่นล้มลงไปในน้ำ เสียงหัวเราะหายไปทันที ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง เด็กหลายคนรีบเข้าไปช่วย ดึงแขน ดึงเสื้อ บางคนพยุง บางคนดัน มือเล็กๆหลายคู่ช่วยกันอย่างไม่ต้องมีใครบอก เด็กคนนั้นถูกพาขึ้นมานั่งบนคันนา ตัวเปียกปอน ตาโต หายใจแรง แต่ยังไม่เป็นอะไร ทุกคนยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะมีคนพูดเบาๆว่า ไม่เป็นอะไรแล้วนะ เสียงนั้นทำให้ทุกคนค่อยๆถอนหายใจออกมา ความกลัวผ่านไปเร็วพอๆกับที่มันมา แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ เด็กๆเริ่มยืนใกล้กันมากขึ้น เสียงหัวเราะกลับมา แต่เบากว่าเดิม ไม่นาน เสียงผู้ใหญ่เรียกกินข้าวเที่ยงก็ดังมา เด็กๆ รีบวิ่งกลับไปที่ต้นไม้ใหญ่ใกล้เนินดิน เสื่อถูกปูไว้ อาหารบ้านๆวางเรียงกันอย่างเรียบง่าย เด็กที่เพิ่งตกน้ำได้นั่งกินก่อนเพื่อน เสื้อผ้ายังหมาด แต่ไม่มีใครล้อ ไม่มีใครแซว บรรยากาศเงียบลงเล็กน้อย ราวกับทุกคนยังเก็บเหตุการณ์เมื่อครู่นั้นไว้ในใจ หลังจากกินข้าวอิ่ม ลมหนาวพัดเอื่อยๆ เด็กๆพากันนอนพักใต้ต้นไม้ใหญ่ บางคนนอนหงายมองฟ้า โดยที่ตัวเองก็ยังไม่รู้เลยว่าคิดอะไรอยู่ บางคนเอาฟางข้าวมาหนุนหัว บางคนหลับไปทั้งอย่างนั้น เสียงทุ่งนากลับมาเงียบอีกครั้ง มีเพียงเสียงลม เสียงใบไม้ และเสียงผู้ใหญ่ทำงานอยู่ไกลๆ พอแดดอ่อนลง เด็กๆค่อยๆลุกขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้มีคนหยิบว่าวขึ้นมา ว่าวทำจากกระดาษเก่าๆกับไม้ไผ่บางๆ ถูกส่งขึ้นฟ้า เด็กๆวิ่งตามสายว่าว เสียงเชียร์ดังเป็นระยะ ใครว่าวขึ้นสูงก็อวดกันเสียงดัง ความสนุกกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่ซนเหมือนตอนเช้า เป็นความสนุกที่ช้าลง เหมือนทุกคนเริ่มเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว พอใกล้เย็น แดดเริ่มอ่อนลง สีทองของแสงอาทิตย์ค่อยๆ คลี่ตัวบางลงเหนือท้องนา เงาต้นไม้ทอดยาวไปตามคันนา ลมหนาวพัดมาแรงขึ้นเล็กน้อย พาเอากลิ่นฟางข้าว กลิ่นดิน และกลิ่นควันไฟอ่อนๆลอยปะปนกันอยู่ในอากาศ เสียงนกตัวเล็กๆ บินกลับรังดังแว่วมาจากแนวต้นไม้ไกลๆ เสียงจิ้งหรีดเริ่มร้องรับกันเบาๆ เหมือนค่อยๆ แจ้งให้รู้ว่า เวลากลางวันกำลังจะผ่านไป ผู้ใหญ่หลายคนเริ่มช่วยกันสร้างซุ้มฟางข้าวไว้เฝ้านา ฟางแห้งถูกยกขึ้นวางซ้อนกันเป็นหลังคา เสียงฟางเสียดสีกัน สลับกับเสียงพูดคุยช้าๆ เสื่อพื้นเก่าถูกปูลงด้านในอย่างเรียบง่าย เด็กๆพากันกลับเข้าบ้านด้วยเนื้อตัวที่เลอะมอมแมม เพื่ออาบน้ำอาบท่า กินข้าวกินปลาให้เรียบร้อย ก่อนจะนัดรวมตัวกันออกมาที่ทุ่งนาอีกครั้ง เมื่อกลับมา เด็กๆเหล่านั้นยืนมองผู้ใหญ่ทำงานจากระยะไกลอย่างเงียบๆ ได้ยินเสียงลมพัดผ่านต้นข้าวแห้งเป็นระยะ เห็นไฟตะเกียงเริ่มถูกจุดขึ้นทีละดวง แสงไฟสีส้มอ่อนๆสั่นไหวไปตามแรงลม ค่อยๆไล่ความมืดออกจากผืนนา ทำให้ท้องนาที่กำลังเปลี่ยนจากกลางวันเป็นค่ำดูอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด ราวกับทั้งทุ่งนากำลังค่อยๆผ่อนคลาย และเตรียมตัวพักผ่อนไปพร้อมกัน มีผู้ใหญ่คนหนึ่งเริ่มเล่านิทานผีให้ฟัง เป็นผีแบบบ้านๆ ไม่ได้น่ากลัวจริงจัง เด็กบางคนขยับเข้าหาเพื่อน บางคนเอาผ้าห่มมาคลุมโปงด้วยความกลัว เด็กที่ตัวเล็กที่สุด สุกตัวเข้าใกล้ผู้ใหญ่ เสียงหัวเราะเบาๆแทรกอยู่ในความเงียบ ความกลัวมีนิดเดียว แต่ความอุ่นใจมีมากกว่า ไม่นาน เด็กๆก็หลับไปทีละคน ใต้สุมฟาง ในลมหนาวอ่อนๆ ท่ามกลางเสียงจิ้งหรีด และเสียงท้องนาในยามค่ำคืน วันนั้นไม่มีเรื่องยิ่งใหญ่ ไม่มีใครกลายเป็นฮีโร่ และไม่มีบทเรียนใดถูกพูดออกมาตรงๆ มีเพียงเด็กกลุ่มหนึ่งที่ได้วิ่งเล่น เลอะโคลน ตกใจ ช่วยกัน หัวเราะ และพักผ่อนอยู่ท่ามกลางผู้ใหญ่ที่คอยดูแลอย่างเงียบๆ ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างธรรมดา ธรรมดาจนไม่มีใครคิดว่าจะต้องจดจำ แต่กลับเป็นวันที่ฝังอยู่ในใจอย่างไม่รู้ตัว เมื่อวันเวลาผ่านไป เด็กๆเหล่านั้นค่อยๆ โตขึ้น แยกย้ายไปตามเส้นทางชีวิตที่ต่างกัน หลายอย่างเปลี่ยนไป ท้องนาอาจไม่เหมือนเดิม เสียงหัวเราะอาจไม่ดังเหมือนก่อน แต่ความรู้สึกบางอย่างในวันนั้นยังไม่เคยหายไป ความรู้สึกที่ว่า ครั้งหนึ่งเราเคยปลอดภัย เคยมีคนรออยู่ใกล้ๆ เคยหัวเราะได้เต็มเสียงโดยไม่ต้องกังวลอะไรเลย ในวันที่เหนื่อยล้า วันที่ใจอ่อนแรง หรือคืนไหนที่โลกดูเงียบเกินไป ความทรงจำเล็กๆ แบบนั้นมักจะค่อยๆ ลอยกลับมาเอง เหมือนลมหนาวอ่อนๆ ที่พัดผ่านใจ ทำให้หัวใจที่เหนื่อยล้ามาทั้งวัน ได้ผ่อนคลายลงโดยไม่รู้ตัว แค่ได้นึกถึงภาพเด็กกลุ่มหนึ่งในท้องนา ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ ในความทรงจำ ใจก็อุ่นขึ้นแล้ว ความสุขเล็กๆ แบบนั้น ไม่ได้อยู่เพื่อให้ใครจำทุกเรื่องราว แต่อยู่เพื่อให้เรารู้ว่า ครั้งหนึ่ง เราเคยมีวันที่งดงามขนาดไหน และบางที แค่ได้นึกถึงมันก่อนหลับตา คืนนี้ก็อาจเป็นคืนที่หลับสบาย ฝันดี และตื่นขึ้นมาเบากว่าเดิมอีกนิด เท่านั้นก็พอ